เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับสิ่งมึนเมาเนาะ
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา มันมีคนที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ใช้เห็ดใช้กัญชากันอยู่ประมาณนึง ในไทยเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่าง มันไม่ได้เอื้อต่อการบริโภคสิ่งเหล่านี้
ถ้าสิ่งเหล่านี้มันถูกกฎหมายอ่ะรัฐก็จะได้จัดเก็บภาษีได้ถูกไหมสินค้ามันก็จะมีให้เลือกหลากหลายและมีความปลอดภัยมากขึ้นเรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในรัฐบาลที่เขาให้ความสำคัญกับความสุขของประชาชนหรือให้คุณค่ากับประชาชนน่ะการจัดการเรื่องสิ่งมึนเมาที่มันก็มีคนใช้เพื่อเป็นความสุขอยู่จริงๆอ่ะมันก็จะได้รับการให้ความสำคัญไง
Human Being Podcast Podcast ที่จะเปิดมุมมอง กระเทาะความคิด และตั้งคำถามกับประเด็นทางสังคม ไปพร้อมๆกับพวกเรานักเคยเรียนมานุษยวิทยา
สวัสดีค่ะอยู่กับ Human Being Podcast นะคะตอนนี้อยู่กับฟางค่ะ
เจนค่ะ
น้ำค่ะ
โอเคเทปนี้นะคะเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับสิ่งมึนเมาเนาะมันอาจจะฟังดูแบบอืมอะไรนะสิ่งมึนเมาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้เข้าใจโดยคร่าวๆก่อนว่าสิ่งมึนเมาที่เราจะพูดกันในวันเนี้ยมีอะไรบ้างคะน้ำ
ก็คือในฐานะขี้เมามากๆ หัวข้อนี้เราจะพลาดไปไม่ได้จริงๆ ก็คือเรื่องของสิ่งมึนเมา สิ่งมึนเมาเนี่ยที่เราจะพูดถึงวันนี้มันก็จะรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารเสพติดประเภทที่ห้า ก็คือกัญชากับเห็ดอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา มันมีคนที่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ใช้เห็ดใช้กัญชากันอยู่ประมาณนึงอะ แต่ว่าในไทยเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่าง มันไม่ได้เอื้อต่อการบริโภคสิ่งเหล่านี้ มีปัญหาหลายอย่างทั้งทางศีลธรรมทั้งทางกฎหมายใดๆก็ตามอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วในต่างประเทศกัญชาเนี่ยในบางประเทศมันถูกกฎหมาย มันมีบาร์กัญชาเลยด้วยซ้ำ เป็นลานที่เราเข้าไปเราสามารถลองได้ทุกแบบ จะแบบดอกแบบน้ำมันแบบใดๆก็ตาม เราสามารถเข้าไปลองไปเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรืออย่างเบียร์ไวน์เหล้าเอยใดๆก็ตามเนี่ย รัฐหลายที่อย่างเยอรมันเองก็ตามเนี่ย เบียร์เขาเยอะมาก เพราะว่ากฎหมายเขาเอื้อให้มันมีเบียร์ local ในแต่ละเมืองก็แทบจะมีเบียร์ประจำถิ่นของตัวเอง ไม่ใช่แค่เบียร์นะ เยอรมันเราอาจจะได้ยินเรื่องเบียร์ ไวน์เขาก็ทำกันเยอะมาก
อืม
เพราะว่าเขาเอื้อให้กลุ่มคนตัวเล็กๆเนี่ยสามารถทำได้
อืม
การใช้กัญชาในการรักษาหลายประเทศไปใหญ่โตแล้วอะ อย่างในสวีเดน ในแคนาดา ประเทศแถบสแกนดิเนเวียหลายประเทศเนี่ย เขาแนะนำให้เด็กเด็กเล็กอะ เด็กอ่อนใช้กัญชาด้วยซ้ำเพื่อ
อืม
พัฒนาการที่ถูกต้อง งานวิจัยเขาอะไปถึงกระทั่งว่าเราจะใช้ยังไงกับใครไว้แบบไหนเพื่อให้มันออกฤทธิ์ได้ดีที่สุด หรือว่าเขาบอกว่าเด็กเนี่ยควรจะใช้กับพ่อแม่ มันถึงจะได้ผลดีที่สุด มีพ่อแม่คอยช่วยดู แล้วก็เมาไปพร้อมๆกันใดๆก็ตาม คือต่างประเทศเขาไปไกลมากแล้ว แต่ในไทยกัญชายังผิดกฎหมายอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างเห็ดเองอ่ะ มันก็มีคล้ายๆกัน ก็คือเห็ดเมาเนี่ยถูกกฎหมายเนาะ มันก็มีการผลิตที่มีแพคเกจจิ้งต่างๆ เอ่อระบุว่าในการใช้เห็ดเนี่ยมันจะมีไว้ที่แตกต่างกันแต่ละสายพันธุ์ของเห็ดมันก็จะถูกนำมาขายในปริมาณที่เขาจำกัดมาให้แล้วว่าคุณใช้ในปริมาณเท่านี้ปลอดภัยแน่นอนหรือในปริมาณที่น้อยมากๆคุณสามารถใช้แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติยังได้เลยมันจะช่วยในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ช่วยในเรื่องการจัดระเบียบความคิดของคุณหรือช่วยให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นมันไม่ได้หมายความว่ากินเห็ดเมาแล้วโอเวอร์โดสเมาตายกินเห็ดเมาเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เราได้เคยได้ยินตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยหรอกปะต่างประเทศมันคือใช้ชีวิตประจำวันไปด้วยได้อะ อืม
อืม
รวมถึงในทางการแพทย์อะเห็ดมันก็ถูกนำมาใช้ในการ
คือ
reset สมองผู้ที่ป่วยซึมเศร้าถูกนำมาใช้เยียวยาจิตใจให้กับคนที่ป่วยหนักมากๆป่วยเรื้อรังหรือแม้กระทั่งคนที่ใกล้ตายที่กังวลเกี่ยวกับความตายความไม่แน่นอนในชีวิตเนี้ยเห็ดมันก็ถูกนำมาใช้ให้ปลอบประโลมจิตใจเขาก็บอกว่าเห็ดเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ย positive thinking มากขึ้นคือไม่ค่อยคิดอะไรในแง่ลบจะรู้สึกมีความสุขมันก็จะช่วยเยียวยาคนที่กำลังกังวลเป็นซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยกลับมารู้สึกดีกับตัวเองมองโลกในแง่ดีมากขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งก็เป็นระยะเวลานานนะบางคนก็บอกว่าใช้เห็ดครั้งเดียวต้านซึมเศร้าได้เป็นปีเลยก็เหมือนกันการที่จะใช้เห็ดมาบำบัดในทางการแพทย์ก็คือทางหมอจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหมอที่จะคอยดูแลคอยควบคุมปริมาณในการใช้จะคอยแบบดูผู้ป่วยที่ใช้ว่าแบบเออเขาใช้แล้วเป็นยังไงเขามีอาการอะไรที่ผิดแปลกไปไหมเขาตอบโต้ตอบสนองอาการนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือแบบสิ่งที่ต่างประเทศอะไปไกลมากแล้วมากกว่ากินเห็ดแล้วโอเวอร์โดสตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราก็จะเห็นได้ว่าสิ่งมึนเมาในต่างประเทศอะ เขานำไปใช้ในการแบบสร้างพัฒนาการเนาะ หรือใช้ในทางการแพทย์
เพื่อ entertainment
หรือแม้กระทั่งการนำมาสร้างรายได้ให้คนตัวเล็กตัวน้อยเป็น
เออหรือ entertainment
โลคัล หรืออะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าในไทยเนี่ย ที่สิ่งเหล่านี้มันยังแบบผิดกฎหมาย เป็นสิ่งไม่ดี หรือเป็นสิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้น มันทำไม?
คือก่อนที่จะไปตรงนั้นน่ะ คือเวลาเราพูดเรื่องในไทยนะ เวลาพูดเรื่องการใช้กัญชาหรือการใช้เห็ดใดๆเนี่ย มันจะถูกพูดในสองระดับ ระดับแรกคือเพื่อ เพื่อความสุขอะ เพื่อความบันเทิงส่วนตัว เพื่อ entertainment ของปัจเจกบุคคล กับแบบที่สองคือแบบการรักษา
อืม
ซึ่งการรักษามันถูกพูดถึงได้
อ่า
พออยู่ในพื้นที่ของวาทกรรมการแพทย์เนี่ย ทุกอย่างก็จะดูดีขึ้นมา
อืม
แต่ว่าพอ พอคนจะใช้เพื่อ entertainment ส่วนตัวเนี่ย จะถูกเป็นเรื่องผิดบาปทันที เป็นสิ่งของมึนเมา เป็นสิ่งของผิดกฎหมาย
อืม
มันถูกพูดถึงในสองระดับ
อืม
ซึ่งไอ้ระดับการแพทย์อ่ะ
อืม
ก็พูดถึงไปถึงแม้ว่าจะช้ามาก ที่ประเทศอื่นแม่งไปถึงไหนกันแล้วในไทยเพิ่งจะเริ่มทำให้มันถูกกฎหมายได้
อืม
มันอย่างน้อยมันก็ถูกพูดถึงแต่ในแง่ของการ entertain อะการเสพเพื่อ entertain ตัวเองมันยังเป็นสิ่งที่ดูไม่ดีมากๆแล้วมันไม่ใช่แค่เห็ดหรือกัญชาอย่างที่เห็นว่าเรื่องเหล้าอะจนเครียดกินเหล้าแม่งเป็นวาทกรรมที่เหนียวแน่นหนึบหนับมากๆในสังคมไทยในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอะคนแม่งยังเอามาพูดอยู่เลยว่าคนจนคือจนมึงจนแล้วมึงยังกินเหล้าอีกก็สมควรแล้วที่มึงจะจนต่อไปอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
คนจนกินเหล้ามันฟุ่มเฟือย ทำไมไม่เก็บเงิน
เออเออ
อืม
สิ่งเนี้ยในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแม่งยังถูกพูดถึงอยู่เลยคือ
อืม
สำหรับน้ำคือเวลาคนพูดเรื่องเนี้ยน้ำจะแบบเส้นสติขาดผึ่งแล้วก็พร้อมจะชูคอด่าเลยเพราะว่าคือคนจนคนที่รายได้น้อยอ่ะชีวิตเขามันมีไม่กี่อย่างที่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขอ่ะสิ่งที่ entertain เขาได้แล้วเหล้าขาวแม่งแบบสี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วมันทำให้เขาได้มีช่วงเวลาที่เขาได้
อืม อืม
appreciate กับชีวิตบ้างอะมันเกินไปเหรอวะในสายตาชนชั้นกลางที่นั่งจิบไวน์จิบแชมเปญอยู่แล้วมึง
อืม
เออ
ก็มองว่ามึงจนเครียดกินเหล้าไง
เออ
มึงก็เลยงั้นคือเฮ้ยคือแค่แบบ moment ไม่กี่ moment ที่แม่งจะได้เมาได้หลับตื่นเช้ามีแรงไปทำงานต่อวนกลับไปอย่างเงี้ยเจ็ดวันต่อสัปดาห์แค่เนี้ยมันมันไม่ได้หรอกแล้วมันกลายเป็นสิ่งแบบไม่ดีมากๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ที่เขาบอกว่า คนจนกินเหล้าแล้วฟุ่มเฟือย แต่คนรวยกินวิสกี้แล้วเป็น entertain นะ
อืม
อืม
ไหม เป็นปาร์ตี
คุณสามารถ
ใช่ไหม
เป็นการพักผ่อน
คุณ
อืม
คุณสามารถรินไวน์
อืม
รินบรั่นดี รินวิสกี้แพง ๆ ของคุณ แล้วก็นั่งดม นั่งเขย่า นั่งซึมซับบรรยากาศดนตรีแจ๊สคลาสสิก หลังจากคุณเลิกงาน หลังจากคุณไปเล่นหุ้นมา
อืม
อืม
ทำไมคุณถึงทำได้อะ
อืม
แล้วไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี
เออ ใช่
แต่กับคนจนนะด่าเอาด่าเอากินเหล้าขาวกินเซี่ยงชุนแล้วก็จนเครียดกินเหล้ากันต่อไปอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
เรา เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันผูกติดกับพุทธศาสนามากๆคือในไทยแม่งเป็นรัฐที่แบบว่าไม่มีศาสนาประจำชาติใช่ไหมแต่แม้กระทั่งการดื่มหรือการใดๆอะศาสนาแม่งเข้ามายุ่งเกี่ยวหมดเลยอย่างเช่นการไม่ขายแอลกอฮอล์ในวันพระสิ่งเนี้ยคือโคตรงง
อืม อืม
คือที่สุดของความงง คือในประเทศไทยมีแค่คนที่นับถือศาสนาพุทธเหรอ ก็ไม่แล้วการที่คุณไม่ขายคุณเชื่อว่ามันจะเป็นการอะไรอะเราเราไม่แน่ใจอะว่าต้นตอของการความคิดที่แม่งไม่ขายมันคืออะไร
อืม
คือกลัวคนไปเมาสติแตกในวันพระแล้วจะยิ่งบาปเหรอ หรืออะไร คือทำไมถึงขายไม่ได้ในวันพระนึกออกไหม
อา โอเค เมืองไทยเป็นเมืองที่ไม่ได้มีศาสนา ใช่ไหม แต่มักจะพูดเสมอว่า
อืม
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ และสิ่งที่คนพุทธยึดมั่น
อืม
ก็คือศีล ห้า ศีลห้าหนึ่ง
เออ
ในศีลห้าข้อ หนึ่ง ก็คือห้ามดื่มสุรามึนเมาอะไรนะ
อืม
ไม่แม่นด้วยเนี่ย
อืม
อา
เออใช่
สุราเมรยะ
เออ นั่นแหละ ดังนั้นเมื่อวันพระใหญ่จึงไม่จำหน่ายเหล้า เพราะมันจะผิดศีลห้า
เออ คือสำเร็จความใคร่โดยตัวเองมาก ๆแล้วประเด็นคือคนรวยอะเขาไม่เจอปัญหาหรอก
อืม
เพราะว่ามึงก็ตุนไปสิ ในตู้เย็นมึงมีอยู่กี่สิบขวด กี่ชนิดก็ไม่รู้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึง แต่คนที่ไม่สามารถซื้อทีละเยอะ ๆ ได้อะ เขาก็ไม่มี เขาก็ตุนไม่ได้เปล่าวะ แล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดื่มแอลกอฮอล์เหรอ หรือคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า
ศาสนาอื่นล่ะที่ไม่ใช่แบบศาสนาพุทธอะ
ไอ้ศาสนา
หรือคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรล่ะ
อืม
เขาก็
อืม
คือ
ก็กินไม่ได้เหรอวันนั้นน่ะ
อืม
อืม
ใช่ คือ คือเรารู้สึกว่าศาสนา กลายเป็น กลายเป็นวาทกรรมหลักในการจัดการกับพวกที่กินเหล้าเมายา เพราะว่าขึ้นภาษีไปแค่ไหนอะ คนที่หิวเหล้าก็คือ คนที่หิวเหล้า
อืม
เออ คือภาษีแม่งจะแพงหูฉี่ใด ๆ ก็ตาม เราก็ยังยืนยันที่เราจะกิน แล้วเราก็รู้สึกว่า อะ สมมุติว่ารัฐแม่งควบคุมจากตรงนั้นไม่ได้ เพื่อให้ตัวเองดูดีนิดหนึ่ง ก็เลยมาเข้มงวดกับ พาร์ต ศาสนา แล้วมันก็มีสิ่งที่เราคุยกันเล่น ๆ สนุก ๆ ว่า แพทย์
พุทธศาสนาการแพทย์
เออ
อืม
พูดคำใหม่ขึ้นมาจ้ะ พุทธศาสนาการแพทย์คืออะไรคะเจน
คือเรามองว่าในต่างประเทศอะเนาะ คือถ้าสมมติว่าคุณจะเป็น alcoholism หรือคุณจะ overdose จากเฮโรอีน หรือคุณคือคุณจะเมายาจนแทบจะตายขนาดไหนอะ ก็จะมีหน่วยงานทางการแพทย์เนี่ยที่จะพร้อมจะรักษาคุณ พร้อมที่จะ heal คุณ พร้อมที่จะบำบัดคุณ คุณจะกลับมาติดอีกรอบ เขาก็มีหน้าที่ในการบำบัดคุณ โดยที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการสั่งสอน ดูถูกตัดสินว่าไอ้พวกนี้กินเหล้าเมายา แล้วก็จ่ายภาษีมาเพื่อให้กูมาดูแลมึง พอมึงเป็นมะเร็งปอดมาก็มาใช้สิทธิ์รักษาพยาบาล อะไรอย่างเงี้ย คือเปลืองอ่ะ เปลืองค่าอุปกรณ์ เปลืองค่าการแพทย์นึกออกปะซึ่งในต่างประเทศอ่ะมันหน้าที่หมอก็คือหน้าที่รักษา
อืม
หน้าที่บำบัด
คือต่างประเทศอะ คือ อะ มันอาจจะไม่ได้ถูกสั่งสอน แต่มันก็จะมี พาร์ต ที่เขาคุยกันว่า คนที่เป็น Alcoholic หรือติดยา หรือ Overdose เนี่ย เป็นพวกที่แบบใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองโดยไร้ซึ่งความสมเหตุสมผล อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อาจจะพูดแหละ
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วหมอก็มีหน้าที่รักษา แต่ในไทยแม่งกลายเป็นว่าหมอก็จะบอกว่าไปเลิกเหล้าเสียนะลุงไม่ดี
อืม
บาปศีลห้า เปลืองนู่นนี่นั่น ทั้งที่จริงๆในไทยเอง ถ้าพูดเรื่องการจัดการทรัพยากร เหล้าเบียร์บุหรี่ใดๆก็ตามเนี่ยภาษีสูงมาก ภาษีจากพวกนี้สูงมาก
ใช่
แล้วเอาไปใช้สูงมาก แต่กลายเป็นพวกที่โดนก่นด่าที่สุดในสังคม
หรือแม้กระทั่งที่เคยได้ยินมาบางคนถึงกับพูดว่า ก็มันกินของมันเองอะ มันสูบของมันเองอะ ก็ต้องปล่อยให้มันตายสิ ไม่ได้เปล่า
อืม
นึกออกไหม เขาเลือกที่จะสูบบุหรี่ เขาเลือกที่จะกินเหล้า หรือเขาจะเลือกใช้สิ่งมึนเมาต่าง ๆ แต่ท่ามกลางทั้งหมดนั้นน่ะ เขาก็ได้เสียภาษีไปแล้วนะ นึกออกไหม
อืม
สีเหล้าปีหนึ่งเยอะมากนะ
อืม
เผื่อคนไม่รู้ลอง คุณลองเซิร์ชดูว่าเขาเก็บไปเท่าไร
ใช่ อืม
อืม
แม้กระทั่งภาษีบุหรี่ที่ขึ้นทุกปีก็ตาม
ใช่
แล้วถ้าเราจะ
อืม แล้ว แล้วก็
เอาภาษีตรงนั้นไปจัดสรรในการที่จะ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือมีเขาเรียกอะไรอะทรัพยากรทางการแพทย์ในการรักษา มันก็ถูกต้องแล้วไง มันก็เป็นส่วนหนึ่งนึกออกไหม หมอไม่มีหน้าที่ที่จะปล่อยให้คุณใครตายเปล่าก็คือคุณต้องรักษาเขา
อืม
อีกอย่างที่เจนบอกก็คือคุณไม่ต้องไปส่งสั่งสอนเขารักษาสิทำหน้าที่
อืม
อืม
เออ
อืม
แล้วคือนอกจากไอ้เมืองพุทธสำเร็จทางค่ายทางศีลธรรมต่างๆศีลหงศีลห้าอะไรแล้วเนี่ย สิ่งที่ไม่เอื้อมากๆให้เราได้ enjoy กับสิ่งของมึนเมาอย่างเต็มที่อ่ะคือเรื่องกฎหมาย กฎหมายอันนี้มีปัญหามากชัดๆคือเบียร์มันเอื้อนายทุนแบบสุดๆ คือเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นบริษัทเล็กแล้วคุณต้องการผลิตเบียร์คุณต้องมียอดเท่าไหร่หนึ่งล้านลิตรต่อเดือนอ่ะ แล้ว
อืม
คนเล็กๆคือจะเอามาจากไหนหรอหนึ่งล้านลิตร คือพวกนี้มันเอื้อให้เขาทำไม่ได้ แล้วก็มีเบียร์ในตู้เย็นตามร้านสะดวกซื้อให้เราเลือกไม่กี่ยี่ห้อ เพราะว่าเขามีทุนที่จะทำมันได้เยอะๆไง เขาเอื้อต่อนายทุนมากๆอะไรเงี้ย
ใช่มันมันคือกฎหมายที่เอื้อต่อนายทุนเสร็จแล้วมันก็จะผลักคนที่ไม่มีศักยภาพในการผลิตเยอะขนาดนั้นอ่ะออกไปสู่พื้นที่ของเหล้าเถื่อนเหล้าไม่ถูกกฎหมายแล้วคุณก็ไล่ตามจับเสียค่าปรับต่างๆนานา
อืม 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 ใช่
คือแทนที่คุณจะส่งเสริมให้ผู้ผลิตรายย่อยอ่ะขึ้นมามีศักยภาพในการผลิตกระจายกระจายการผลิตไปราคาเบียร์มันจะได้ถูกลงนึกออกปะมันจะได้หมดปัญหาเรื่องความเป็นเหล้าเถื่อนเบียร์เถื่อนอะไรพวกนี้สักทีแต่กลายเป็นว่าคุณผูกขาดอยู่กับเจ้าเดียวอ่ะแล้วทำไมคุณไม่บังคับใช้กฎหมายทางศีลธรรมกับเจ้าใหญ่ๆนั้นบ้างแต่คุณกลับมาเอาศีลธรรมพวกนี้มาฟาดฟันผู้ผลิตรายย่อย
อืม อืม
เจน
แล้วแล้วสิ่งที่คนทำเบียร์เขา
อา ก็ได้อะเอาน้ำ
เขาเขาทำกันอ่ะ ก็คือเขาเขาต้มเบียร์เนี่ยแหละในไทย แต่เขาต้องส่งไปข้างนอก แล้วก็ติดป้ายจากต่างประเทศอ่ะกลับเข้ามาไทย ดังนั้นค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก การนำเข้าการส่งออกภาษีนำเข้าภาษีแอลกอฮอล์ มันทำให้ทุกอย่างแพงไปหมดอ่ะ ดังนั้นคราฟต์เบียร์มันแพงมาก
อืม
ทั้งที่จริงมันไม่ได้แพงขนาดนั้น เพราะว่าไทยเรามีศักยภาพในการต้มเบียร์เองสูงมาก เราไปชิมเบียร์หลายๆที่ที่เป็นแบบคนไทยต้มเองคือมัน create สุดๆอะ
อืมอืม
แต่มันไม่สามารถบอกว่าสิ่งเนี้ยผลิตในไทยหรือเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยได้เลย เพราะว่า
อืม
แม่งมีกฎหมายตรงเนี้ยบังคับอยู่ แล้วก็ทำให้ภาษีใดๆเนี่ยแพงไปหมดจนคราฟต์เบียร์แม่งราคาแพงเกินกว่าจะนั่งกินให้เมาทุกวันอ่ะ เออ
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งรายย่อยอื่นๆ เช่นชาวสวนผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนเนี้ยราคาผลไม้มันตกต่ำมากใช่ไหมคะแล้วถ้าเขาต้องการที่จะแปรรูปให้เป็นเบียร์เป็นเหล้าเป็นไวน์ผลไม้เขาก็ไม่สามารถทำได้นึกออกไหมเพราะเขาไม่มีกำลังผลิตมากพอที่จะผลิตให้ได้ถึงขั้นล้านลิตรและเขาก็ต้องทนอยู่กับราคาผลไม้ที่ตกต่ำต่อไปอย่างนี้เหรอแล้วคุณก็มา
อืม
อืม
ชี้หน้าบอกว่าเกษตรกรทำไมไม่ปรับตัวล่ะทำไมไม่ทำอย่างอื่น
เออ
ก็นี่ไงพอเขาจะทำคุณก็ไม่เอื้อกฎหมายมันก็ไม่เอื้อแล้วจะให้เขาไปทำอะไร
เออ
นึกออกไหม
อืม ถ้ากฎหมายคุณหรือคนที่นั่งอยู่ในสภายังยึดติดอยู่กับศาสนาพุทธขนาดนี้นะ มึงก็มองไม่เห็นมิติอื่นอย่างแน่นอนอะมิติทางด้านเศรษฐกิจ มิติชุมชน มิติเกษตรกร หรือมิติแบบนวัตกรรมการพัฒนา ความคิดสร้างสรรค์ที่ถูกใส่ลงไปในการผลิตสินค้า คุณไม่มีทางมองเห็นแน่นอน ถ้าคุณมายึดติดอยู่กับแค่ว่ากินเหล้าผลิตเหล้าผลิตเบียร์แล้วแม่งผิดศีลห้า
มันเป็นช่องทางในการ entertainment ไม่กี่อย่างสำหรับเรานะ ในสภาวะสังคมตอนนี้ที่แบบมองไปทางไหนแม่งก็สิ้นหวัง แม่งก็อะไรอ่ะ มันแย่
ใช่
และการที่เรากินเหล้ากินเบียร์ให้เมามันก็เป็นภาวะไม่กี่ชั่วโมงอ่ะที่ได้ relax ได้
อืม
enjoy moment รวมถึงการใช้กัญชาหรือการใช้เห็ดก็ตาม
อืม
คือมันก็จะถูกมองอย่างเหมารวม เพราะว่าวาทกรรมศีลห้าวาทกรรมพุทธเนี่ยแหละที่ที่มันทำให้ให้คนที่ใช้อ่ะกลายเป็นคนไม่ดีในสังคมอ่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วเมาแล้วยังไงวะ
อืม
ถ้าเมาแล้วมันไม่ได้ไปละลานใคร
เออ
ไม่ได้ไปทำร้ายข้าวของ ไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น แล้วคือจริงๆแล้วฤทธิ์ของกัญชาหรือฤทธิ์ของเห็ดอ่ะ ในไทยแม่งก็เป็นวาทกรรมมากๆเลยนะ แบบที่เจนบอกว่าแม่งก็จะมีแต่พาดหัวแบบเมาเห็ดตาย
มาก
โอเวอร์โดสตาย กัญชาเมาแล้วแบบรุนแรง
อืม
นู่นนี่นั่นคือฮัลโหลกูไม่เคยเจอใครที่เมากัญชาแล้ว aggressive เลย <chuckles> อ่ะมัน
อืม อืม อืม
แล้วมันมีงานวิจัยต่างประเทศจำนวนมากนะที่บอกว่าการที่ของพวกนี้ถูกกฎหมายอ่ะมันทำให้ความรู้สึกในการใช้ของผู้ใช้อ่ะดีขึ้นเพราะเขาไม่ได้รู้สึกผิดอ่ะไม่ได้มี guilty เล็กๆในการใช้ว่ากูกำลังทำผิดกฎหมายอยู่นะคือมันถูกกฎหมายแล้วมันทำให้เขาแบบรื่นรมย์กับมันได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อย่างนะถ้าสิ่งเหล่านี้มันถูกกฎหมายอะรัฐก็จะได้จัดเก็บภาษีได้ถูกไหม และรัฐก็จะได้ควบคุมราคาได้สินค้ามันก็จะมีให้เลือกหลากหลายและมีความปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่ามันก็
อืม
ใช่
ต้องกำหนดปริมาณการใช้โน่นนี่นั่นถูกไหมและเมื่อมันปลอดภัยมากขึ้นโอกาสที่มันจะใช้จน
ใช่ ใช่
overdose หรือส่งผลเสียต่อร่างกายก็จะน้อยลง
ใช่
ที่จะไปถึงการแพทย์ก็จะน้อยลงไง
อืม
เนี่ยมันอยู่ที่การที่รัฐจะต้องวางระบบและกฎหมายให้ดีไง
อืม คือคือสำหรับเราอะไอแนวคิดแบบเนี้ยมันมองง่ายๆมากคือรัฐไม่เคยเห็นคนในประเทศเป็นสิ่งสำคัญกูไม่ต้องแคร์มึงกูไม่ต้องเสียเวลามาทำเรื่องหยุมเรื่องหยิมเรื่องการที่คนจะ entertainment เพื่อให้คนแม่งมีความสุข
ใช่ใช่
คือรัฐไม่มองเห็นทางที่ต่างประเทศเขามองเห็นเพราะเขารู้สึกว่าการที่ประชาชนมีความสุขอะประเทศมันจะดีไงการทำงานมันจะดีเศรษฐกิจมันจะขับเคลื่อนทุกอย่างสิ่ง
อืม
แต่รัฐไทยแม่งไม่เคยเห็นคนสำคัญแล้วก็ทำอะไรก็ได้แบบที่มันง่ายแล้วกูได้เงิน
อืม
ดังนั้นมันดูยากมากๆจริงๆที่ ที่มันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายสักทีอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าคนเราก็ตระหนักรู้กันมากขึ้นนะมีกฎหมายที่แบบรณรงค์ยกเลิกมาตรการสามห้ามเราคุยกันเรื่องนี้มากขึ้นเออเราก็รู้สึกว่าก็เป็นนิมิตหมายประมาณหนึ่งที่ดี
อืม ในอนาคตก็ไม่รู้ว่า
อืม
กว่าเห็ดจะถูกกฎหมาย เพราะเป็นขั้นกว่า
อืม เป็นขั้นกว่าของกัญชาไปอีก
ค่ะ อืม
แต่คือเรายังไงเนี่ยเราจะผลักคนที่ใช้ออกไปเลยไม่ได้นึกออกปะรัฐไทยมึงนึกออกไหมว่ามันมีคนที่ใช้อยู่จริงๆมันมีคนที่ใช้มันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาใช้มันแล้วคุณปฏิเสธการมีอยู่ไม่ได้สิ่งที่คุณจะทำให้มันโอเคนั่นคือคุณต้องเข้าไปจัดการถ้าสมมติว่าคุณอยากได้อะไรจากมันหรือว่าไม่อยากเสียเงินกับการการรักษาทางการแพทย์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จัดการได้แต่รัฐไทยก็ปิดหูปิดตาเอาตีนเขี่ยๆไปแล้วก็บอกว่าไม่มีไม่มีคนใช้เห็ดไม่มีคนใช้กัญชาอะไรเงี้ยก็เอาตีนเขี่ยๆไว้หมกไว้ใต้พรมแล้วก็เออหาเศษหาเลยหากินกับภาษีบุหรี่อะไรกันต่อไปแบบหน้าด้านๆอะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างเช่นสสสที่ทุกคนจะเคยได้ยินเขาจะชอบทำแคมเปญประมาณแบบจนเครียดกินเหล้านู่นนี่นั่นน่ะคือเขาทำแคมเปญเพื่อรังเกียจคนกินเหล้าเพื่อทำให้คนกินเหล้าเป็นคนไม่ดีอะไรนะเลิกเหล้าเข้าพรรษาหนีนู่นนี่นั่นแต่ประเด็นคือเงินที่คุณเอามาใช้ทำแคมเปญอ่ะคือเงินจากภาษีเหล้าภาษีเบียร์ภาษีบุหรี่คือประเทศไทยแม่งเป็นที่อะไรไม่รู้ปากว่าตาขยิบอีพวกผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ในการออกนโยบายอ่ะคือมึงบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเมืองพุทธจะต้องไม่ขายมึนของมึนเมาวันพระแต่มึงนั่งจิบไวน์กูรู้หรืออีสสสเนี่ยก็คือเอาเงินเขามาใช้อ่ะแต่มึงก็ไปด่าเขา
อืม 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 เออ เออ ใช่ คือ เออ เงินเยอะด้วย
คือ เออว่าตาขยิบอะปากว่าอย่างมือทำอย่างคือ
เออ
มันมีเรื่องให้ด่าตลอดเลยอะรัฐไทยอะมันแบบเป็นอะไรกันไม่เห็นหัวประชาชนแล้วก็ไม่ไม่ให้
เออ มันไม่เห็นประ หัวประชาชน
คือเรารู้สึกว่า
เรา
เรารู้สึกว่า ถ้าเราอยู่ในรัฐบาลที่เขาให้ความสำคัญกับความสุขของประชาชน หรือให้คุณค่ากับประชาชนน่ะ การจัดการในเรื่องแม้กระทั่งเรื่อง ส เหล่าเนี้ย เรื่องสิ่งมึนเมาที่ ที่มันก็มีคนใช้เพื่อเป็นความสุขอยู่จริง ๆ อะ มันก็จะได้รับการให้ความสำคัญไง เออ แต่นี่คือ
คือ แม้กระทั่งเรื่อง
ไม่
knowledge ในการใช้อะ คนที่ใช้อะ แค่ต้องเป็นคนที่ต้องไปศึกษาหาความรู้เองด้วยซ้ำว่าใช้อย่างไรให้ปลอดภัย
อืม
อืม
นึกออกปะทางที่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่ามันถูกยกขึ้นมาให้มันถูกกฎหมายสามารถใช้ได้อะ knowledge พวกนี้มันก็จะแบบแพร่ขยายต่อไปอะมันจะไปไกลกว่านี้มันจะไปเหมือนที่มีผลิตภัณฑ์ขายอยู่ในร้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใครที่กำลังจะพิมพ์คอมเมนต์ว่า ก็มันของไม่ดีจะไปยุ่งกับมันทำไม คนที่กำลังจะพิมพ์นะคะ แนะนำนะคะ ไปฟังใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ ไปฟังใหม่
<chuckles> ในในสภาวะสังคมแบบนี้แบบที่บอกไปเราต้องการแค่เวลาไม่นานในการให้เราได้รีแลกซ์ให้ผ่อนคลายเพื่อไปใช้ชีวิตในโลกที่มันโหดร้ายต่อไปเออ
เออ
อืมแล้วก็เรารู้สึกว่าอย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะก่อนที่จะไปตะโกนใส่หน้าใครว่าจนเครียดกินเหล้าเพราะมึงจนแล้วมึงยังกินเหล้ามึงเลยยังจนอยู่อย่างเงี้ยก็อยากให้คิดสักแวบสองแวบก็ได้ว่าเออ condition ในในชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ก็เห็นใจกันเข้าใจคนอื่นด้วยแล้วก็เห็นความห่าเหวของรัฐบาลนี้ด้วยว่าว่ามันเหี้ยเออ
ใช่
ถ้ามีเรื่องไหนสงสัย หรือมีเรื่องราวอะไรที่อยากแลกเปลี่ยน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่าง หรือ แฮชแท็ก Human Being Podcast แล้วเราจะนำมาพูดคุยกันใน อี พี ต่อๆไป แล้วพบกับพวกเรา Human Being Podcast ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มตรง สามารถติดตามฟังพวกเราได้ที่ YouTube Facebook Spotify SoundCloud Podbean และ Castbox แล้วพบกัน สวัสดี